ข้อที่หนึ่งนะครับ หินประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ แร่ เศษดิน แก้วภูเขาไฟนะครับ เศษซากสิ่งมีชีวิตนะครับ หินประกอบไปด้วยหลักๆนะครับ สิ่งที่หินที่มีก็คือต้องมีแร่ครับ เป็นแร่ธาตุที่อยู่ในในหินนั่นเองนะครับ ส่วนเศษดินแก้วภูเขาไฟซากสิ่งมีชีวิตอันนี้นะครับ ก็เป็นองค์ประกอบในอย่างเช่นอย่างเช่น เศษดินกับเศษซากสิ่งมีชีวิตนะครับ ตัวนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบของดินครับ นะครับ ส่วนเศษแก้วภูเขาไฟเนี้ยมันจะพบเฉพาะหินบางชนิดครับนะครับ ที่เป็นหินอัคนีอย่างเช่นหินหินพัมมิสหินออบซิเดียนตรงเนี้ยนะครับ แต่หลักๆแล้วทุกตัวของหินเขาต้องมีสินแร่อยู่ตรงนั้นครับ ตอบข้อกอไก่นะครับ อันเนี้ยนะครับพบบางพบในหินบางชนิดครับ เช่นหินออบซิเดียนนะครับ เป็นพวกหินอัคนีนะครับ หินออบซิเดียน นะครับ ข้อที่สองนะครับ หินประเภทใดเกิดจากการเย็นตัวของลาวานะครับ หินที่เกิดจากการเย็นตัวของลาวาก็คือหินอัคนีครับ หินอัคนีเนี่ยมันจะเกิดจากลาวานะครับ ที่สมมติว่านี่ภูเขาไฟเนาะ ปล่องภูเขาไฟนะครับ ภูเขาไฟระเบิดออกมานะภูเขาไฟระเบิดออกมาปุ๊บ แล้วมันก็จะนะครับเย็นตัวลงนะครับ มันระเบิดออกมาปุ๊บนะครับ ลาวาระเบิดออกมาแล้วมันเจอกับอากาศภายนอก มันเย็นตัวลงอย่างรวดเร็วนะครับ มันก็เกิดเป็นหินชื่อว่าหินอัคนีนะครับ หรือว่าหินภูเขาไฟนั่นเองนะครับ ตอบข้อกอไก่ครับ ข้อที่สามนะครับ แร่ภูเขาไฟพบในพบในหินชนิดใดนะครับ แร่ภูเขาไฟนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นแร่ที่พบในภูเขาไฟ ฉะนั้นมันจะพบในหินอัคนีนะครับ ตัวไหนบ้างที่เป็นหินอัคนีนะครับ หินกรวดมนไม่ใช่ หินทรายไม่ใช่ หินอ่อนไม่ใช่ หินควอตไซต์ไม่ใช่ แกรนิตไม่ใช่ บะซอลต์ไม่ใช่ หินที่เป็นหินอัคนีก็จะมีหินพัมมิสกับหินออบซิเดียนนะครับ หินพัมมิสเนี่ยเป็นหินที่มีรูพรุนนะครับ เป็นหินที่มีรูพรุน สามารถลอยน้ำได้ ส่วนหินออบซิเดียนตัวนี้นะครับ หินออบซิเดียนตัวนี้ใช้ทำอาวุธนะครับ ใช้ทำอาวุธสมัยโบราณนะครับเรียกว่าหินออบซิเดียน ใช้ทำอาวุธนะครับ ในสมัยโบราณนะครับ สองหินนี้เป็นหินอัคนี ข้อที่สี่ครับ หินในข้อใดมีรูพรุนสามารถลอยน้ำได้ หินที่สามารถลอยน้ำได้ก็คือหินพัมมิสครับ เป็นหินที่มีรูพรุนนะครับ เพราะมันมีรูพรุนมันเลยสามารถลอยน้ำได้นั่นเองนะครับ เนื่องจากมีรูพรุนครับ เพราะว่าแต่ก่อนอากาศมันเข้าไปแทรก พอมันเย็นตัวลงนะครับ อากาศมันหนีไม่ทันนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นรูพรุนนั่นเอง ข้อที่ห้านะครับ หินในข้อใดมีองค์ประกอบแร่เพียงหนึ่งชนิดนะครับ ตัวที่หินที่มีองค์ประกอบแร่เพียงหนึ่งชนิดก็คือหินพัมมิสแล้วก็หินออบซิเดียนครับ พวกนี้มันมีแร่ภูเขาไฟถูกไหมเอ่ย เขาเรียกว่าเป็นแก้วภูเขาไฟนะครับ องค์ประกอบของมันนะครับ เป็นแร่ภูเขาไฟหรือว่าแก้วภูเขาไฟนะครับ มีองค์ประกอบเป็นชนิดเดียวนะครับ ก็คือหินพัมมิส หินออบซิเดียนนะครับ จัดว่าเป็นหินอัคนีนะครับ แต่ถ้าเป็นพวกหินชนิดอื่นนะครับ มันก็จะมีองค์ประกอบนะครับมากกว่าหนึ่งชนิดนะครับ หลักๆแล้วแร่พวกนี้ก็จะมีหินพวกเขาเรียกว่าแร่ควอตซ์นะครับ พวกนี้นะครับ ก็จะมีแร่พวกแร่แร่ที่ชื่อว่าแร่ควอตซ์นะครับ แร่ควอตซ์นะครับ หรือว่าแร่เฟลสปาร์นะครับ แร่ไมกาพวกนี้นะครับ เป็นองค์ประกอบนะครับ หลักๆก็จะมีควอตซ์กับเฟลสปาร์นะครับ ที่เป็นองค์ประกอบหลักๆนะครับ ก็อาจจะถ้าชนิดหินชนิดอื่นก็อาจจะมีแร่ชนิดอื่นเข้ามาเพิ่มเติมนะครับ เช่นหินแร่ไมกาอะไรพวกนี้นะครับ ฉะนั้นนะครับองค์ประกอบเพียงชนิดเดียวมีแค่หินพัมมิสแล้วก็หินออบซิเดียนครับ เป็นหินภูเขาไฟนะครับ ก็เลยมีแร่ภูเขาไฟนั่นเองนะครับข้อที่หกนะครับ หินที่ใช้ทำซีเมนต์นะครับ คือหินอะไรนะครับ หินที่ใช้ทำซีเมนต์ก็คือหินปูนครับ หินปูนนะครับ เรียกอีกชื่อคือ limestone นะครับ limestone หินปูนเนี้ยมีองค์ประกอบก็คือพวกแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ มีองค์ประกอบคือนะครับเป็นแคลเซียมคาร์บอเนตนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตครับ ซี เอ ซี โอ สาม อันนี้คือสูตรของมันนะครับ แคลเซียมคาร์บอเนตตรงนี้ใช้ทำหินปูนนะครับ ใช้ทำซีเมนต์นะครับ ฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อกอไก่ครับ ข้อที่เจ็ดครับ ซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ ซากดึกดำบรรพ์มันเกิดจากการสะสมของสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นการสะสมของตะกอนนะครับ ของสิ่งมีชีวิตหรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตครับ เราเรียกว่าซากดึกดำบรรพ์ เช่นถ้าสมมุติว่าไดโนเสาร์ตาย ว่ายังไงไดโนเสาร์ นี่ไดโนเสาร์เขาตายลงปุ๊บเขาเกิดเป็นซากถูกไหมครับ แล้วมันก็ทับถมกันเป็นเวลาหลายร้อยล้านปีนะครับ ก็เกิดเป็นซากดึกดำบรรพ์เกิดขึ้นนะครับ อ่า มันคือการสะสมของตะกอนนะครับ หรือร่องรอยของสิ่งมีชีวิตที่เขาเสียชีวิตแล้วก็สะสมแล้วก็ใช้ระยะเวลานะครับ ใช้ความร้อนความดันแล้วก็ระยะเวลาทำให้ซากดึกดำบรรพ์ตัวนี้กลายเป็นเชื้อเพลิงนะครับในปัจจุบันนะครับ เช่นพวกน้ำมันถ่านหินแก๊สธรรมชาติ พวกนี้เกิดจากซากดึกดำบรรพ์นะครับ ปัจจุบัน ใช้ทำเชื้อเพลิงครับ นะครับ ฉะนั้นตอบข้อกอไก่ ข้อที่แปดครับ ชั้นหินต่างๆ มีลำดับชั้นหินดังต่อไปนี้นะครับ ตรงแรกผิวดิน แล้วก็ชั้นหินที่หนึ่ง ชั้นหินที่สอง ชั้นหินที่สาม แล้วก็ชั้นหินที่สี่นะครับ แล้วก็อนุภาค อันนี้จุดดำๆตัวนี้แทนอนุภาคของหิน ถ้าเราสังเกตนะครับ ที่ชั้นหินแต่ละชั้นหินนะครับ ชั้นหินที่หนึ่ง อนุภาคก็จะใหญ่นะครับ แล้วก็ชั้นหินที่สองก็จะเล็กลงนะครับ ชั้นหินที่สามก็จะเล็กลง ชั้นหินที่สี่ก็จะเล็ก เล็ก เล็ก เล็กนะครับ เล็กลงมาเรื่อยๆ ฉะนั้นนะครับกำหนดให้อนุภาคของชั้นหินทั้งสี่ชนิดนะครับ เขาถามว่านะครับ ชั้นหินใดมีอายุมากที่สุดนะครับ ถ้าชั้นหินที่มียิ่งมีอายุมาก แสดงว่ามันผ่านเวลาในการทับถมมานาน ถูกไหมครับ เวลาทางทับถมมานานนะครับ อนุภาคมันจะมีขนาดเล็กครับ เนี่ยนะครับ เพราะว่ามันเกิดเกิดจากการทับถมเป็นระยะเวลานานนานนาน อนุภาคเลยมีความละเอียดละเอียดละเอียดมากขึ้น และก็อีกอย่างหนึ่งเห็นไหมครับ มันอยู่ชั้นลึกสุด แสดงว่าก่อนหน้านี้มันต้องโดนทับถม โดนทับถม โดนทับถมมาเรื่อยๆ ถูกไหมครับ มันถึงจะอยู่ชั้นลึกสุด แสดงว่ามันจึงมีอายุมากที่สุดครับ ดังนั้นตอบชั้นที่สี่ครับ เพราะอยู่ชั้นลึกสุดและก็มีขนาดอนุภาคเล็กสุด ถูกไหมครับ เพราะอยู่มันอยู่ชั้นลึกมันโดนทับถมมานานนานนานมันเลยอยู่ชั้นลึกนะครับ แล้วก็อนุภาคก็จะมีขนาดเล็ก ฉะนั้นตอบข้อสี่ครับ